นะล่อเป้าให้เตะเลยนะครับเอาเตะมานะเห็นไหมรับนะครับเตะจังหวะพวกนี้มันพอดีนะอืมนะอืมอืมใช้เสร็จวางข้างหน้าเห็นไหมกาดมีต้มต้มต้มเห็นไหมใช้เสร็จวางข้างหน้าเข่าได้เป้าลิ้นปี่หน้าไม่สะดวกหรือมีคนเข้าออกมาขวางนะไล่จากตำแหน่งที่ต่ำก่อนหน้าลิ้นปี่เป้าใช้เสร็จวางข้างหน้า take down ลงเสร็จวางข้างหน้า take down ลงปิดการ์ดนะปิดการ์ดเห็นไหมอันไหนที่เปิดอยู่ก็เล่นงานเล่นงาน อันไหนที่เปิดอยู่ก็ปิดเล่นงานนะตั้มนะถ้าเราจะไปสู่ท่า ground fighting อ่ะสมมติของครูไฟได้นะเห็นไหมโน้มโน้ม
โอเค
โน้ม
โอเค
จับในลักษณะนี้ก็ใช้ได้นะคมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติกนะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปี่ส่วนที่มันเปราะบางดิ้วบาตองนะครับนะครับนี่คือในส่วนของนะปากกาแท็กติคอลมาในร่องนิ้วแล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยวสำหรับตอกนะเกี่ยวได้ตอกได้หรือตีแล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวแม่โป้งก็ประกบข้างบนการใช้นะครับการจับของคารัมบิขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเราแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับเห็นไหมทดแทนกันได้นะครับทดแทนกันได้อันนี้